มิตรภาพที่สวยงามครับก้อยช่วยโปรโมทเพลงใหม่ให้นิกกี้ชื่อเพลงว่าอรัชพรครับแชร์ลงสตอรี่แท็กนางเอก MV ทุกคนยกเว้นนุ่นสุทธิภาชาวเน็ตสงสัยมีกลิ่นตุๆครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ามิตรภาพเนี่ยยังคงสวยงามแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสถานะคู่รักเหมือนเดิมสำหรับคู่รักอย่างนิกกี้ณฉัตรและก็ก้อยอรัชพรนั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยหนุ่มนิกกี้เองก็เพิ่งที่จะปล่อยเพลงใหม่ต้อนรับวันเกิดตัวเองออกมาโดยชื่อเพลงเนี่ยก็เป็นชื่อเดียวกับชื่อของอดีตหวานใจอย่างก้อยอรัชพรนั่นเองครับโดยสาวก้อยเนี่ยนะฮะก็ได้มีการโพสต์ภาพของนิกกี้พร้อมกับอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นนะครับว่าบทสรุปแล้วเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยจะกลับมา return รักกันหรือเปล่านั่นเองนะครับแถมสาวก้อยเนี่ยยังลงสตอรี่ช่วยโปรโมทเพลงอรัชพรอีกด้วยครับคุณผู้ชมแต่ที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าไปสะดุดก็เห็นว่าจะเป็นการที่สาวก้อยเนี่ยนะฮะแท็ก ไอ จี นักร้องแล้วก็นางเอก MV ทุกคนของเพลงอรัชพรยกเว้นแค่คนเดียวที่เธอไม่แท็กนั่นเองครับโดยก้อยเนี่ยได้โพสต์ใน ไอ จี Story นะครับเป็น MV เพลงดังกล่าวครับอีกทั้งยังแปะลิงก์ YouTube เรียบร้อยพร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะก็ยังมีการแท็กทั้งนิกกี้ณฉัตรผู้กำกับ MV แล้วก็เอวาปวรวรรณรวมถึงพลอยพลอยไพลินด้วยนะฮะแต่ไม่แท็กสาวนุ่นสุทธิภาครับซึ่งก็แสดงนำใน MV ดังกล่าวเนี่ยเช่นเดียวกันครับงานนี้เนี่ยนะฮะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยร้องเอ๊ะไปกันใหญ่เลยนะฮะโดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์คลิปจุดประเด็นนะครับบอกว่าแท็กนางเอก MV ทุกคนยกเว้นห้าห้าห้านั่นเองครับคุณผู้ชมโดยคอมเมนต์เนี่ยถกกันสนั่นคิดเหมือนกันหรือไม่ครับซึ่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเอ๊ะเหมือนกันนะฮะชัดว่าไม่ชอบเขาไม่ฟอกันจะแท็กเพื่อนะฮะแล้วก็มีอีกคนบอกว่าสนิทไม่สนิทพิจารณาเอานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก้อยอรัชพรและก็นุ่นสุทธิภาเนี่ยไม่ได้มีการ follow Instagram กันตั้งแต่แรกนะครับอาจเป็นเหตุให้สาวก้อยเนี่ยไม่ได้แท็กไปที่ ไอ จี ของนุ่นนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งก็ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนนะครับว่าเหตุใดจึงแท็ก ไอ จี นางเอก MV ทุกคนยกเว้นสาวนุ่นแค่คนเดียวที่งานนี้เนี่ยเจ้าตัวไม่ได้แท็กครับคุณผู้ชมก็ต้องรอฟังจากปากของก้อยอรัชพรกันครับหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ follow กันตั้งแต่แรกนั่นเองครับ